ร่วมงานในวันนี้นะครับพี่น้องชาวควายทั่วประเทศนะครับก็ผมในนามนะครับกำนันตำบลหนองจิกนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือนะครับได้จัด งานประกวดควายขึ้นนะครับณวันนี้นะครับถือว่าเป็นงานแรกของ อำเภอบรบือก็ว่าได้นะครับที่มีถ้วยสมเด็จพระเทพนะครับเป็นถ้วยพระราชทานนะครับเป็นครั้งแรกของอำเภอบรบือถือว่าเป็นตำนานนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือของเราด้วยครับที่จัดให้มีงานวันนี้นะครับสำหรับก็วันนี้นะครับมีพ่อพันธุ์ควายนะครับมาหลายตัวในประเทศไทยนะครับที่ให้พี่น้องนะครับชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับของเราได้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรสยามนะครับดาวสยามนะครับหรือว่าเจ้าช้างอุดรนะครับหรือว่าเจ้าทองสุขเจ้าคิงคองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะให้นะครับเจ้าของควายนะครับได้ present นะครับพันธุกรรมนะครับของแต่ละตัวนะครับโดยเฉพาะเพชรลำโขงนะครับเดินทางมาจากพิษณุโลกนะครับพี่น้องที่มาในวันนี้นะครับเดินทางมาหลายวันนะครับย้ายจากจังหวัดอุบลราชธานีแล้วมาต่อที่จังหวัด มหาสารคามต่อนะครับถือว่า เป็นหัวใจของพี่น้องชาวควายนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับทางอำเภอบรบือนะครับอาจจะต้อนรับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับการต้อนรับอาจจะขัดตกบกพร่องนะครับงานหน้านะครับท่านนายกบอกว่าจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับสำหรับพ่อพันธุ์ของเรานะครับเราจะโชว์ตรงกลางนะครับ โชว์พ่อพันธุ์ตรงกลางโดยการ present นะครับ
กราบขอบพระคุณครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านสสสัพพัญญูสิริไปนะครับขอบพระคุณสำหรับ รอยยิ้มนะครับขอบพระคุณสำหรับ รอยยิ้มที่ท่านได้มอบให้กับ พวกเรานะครับในช่วงเวลานี้ครับเรียนเชิญท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือนะครับท่านนายกนำชัยศักดิ์สกุลวัฒนานะครับได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีแล้วก็ ท่านแขกผู้เกียรติที่ได้ให้เกียรติมาในวันนี้ด้วยนะครับลำดับแรกครับเรียนเชิญท่านสสสัพพัญญูสิริไปครับลำดับแรกครับเชิญครับ วันนี้คับคั่งจริงๆนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่ได้ให้เกียรติมาทั้งในส่วนของการรับชมการประกวดควายงามในเทศกาลมันแก้วหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่สองนะครับ ผู้คนคับคั่งมากนะครับวันนี้นะครับด้านนอกรถรานี่ติดยาวมากนะครับเป็นกิโลสองกิโลเลยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่านนายกนะครับได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านพันตำรวจเอกนพดลศรีชตาครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบรบือครับเชิญครับ กราบขอบพระคุณครับท่านผู้กำกับนะครับแล้วก็
อันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านสัพพัญญูสิริไปสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามเขตสี่ อดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานการประกวดควายงามในเทศกาลมันแก้วหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่สองในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน นำชัยศักดิ์สกุลวัฒนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือ ท่านปลัดอาวุโส ท่านผู้กำกับ ท่านที่ปรึกษานายกท่านรองนายก ท่านคณบดีสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอท้องถิ่น และพี่น้อง ที่มาร่วมในงานวันนี้ ในโอกาสนี้ท่านชัยยาพรหมา ท่านกล่าวฝากขอโทษมาเพราะว่าท่านติดรับเสด็จ ถ้าท่านไม่ติดรับเสด็จ พี่น้องบรบือ ก็จะได้เป็นบุญตาได้เห็นท่านรองท่าน รัฐมนรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงเกษตรและ สหกรณ์ และท่านฝากมาว่า ขอโทษท่านนายกด้วยว่า เอาไว้รอบหน้า พอดีมันฉุกเฉินออกมาลักษณะเช่นนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือ ได้เชิญให้มาเป็นประธานในพิธีเปิด ประกวด ควายงามในเทศกาลมันแกหวาน มหกรรมปศุสัตว์อีสาน ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ จากข้อมูลที่ท่านนายกอบต.บรบือได้รายงาน ให้ทราบว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ ที่ท่านได้เป็นผู้นำ บูรณาการทำงานร่วมกับ ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการจัดงานสำคัญต่อเศรษฐกิจสังคมเป็นอย่างยิ่ง ติดต่อกันมาสองปี ปีนี้นับ ว่าชาวบรบือและพี่น้อง เกษตรกรทุกท่านได้มาร่วมงาน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตน